ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ไอเดียบ้าๆที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างของเทนฮากปีที่แล้วครับบอลอย่างแซดแจกแต้มอย่างบ่อยไม่คุ้มค่าไฟรอดูแต่ปีนี้ดีขึ้นต้องให้กำลังใจเอริค เทนฮากเพราะแมนยูเก็บชัยได้ ยี่สิบ นัดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรอะไรที่เทนฮากบอกว่าดีแมนยูก็ต้องเชื่อว่ามันดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความน่ากลัวเลยเมื่อฤดูกาลก่อนพอเขาเข้ามารับงานเริ่มปรับโน่นปรับนี่จนเข้าซีซั่นใหม่ก็ต้องยอมรับว่ายังมีเป๋ๆแกว่งๆงงๆมึนๆไปบ้างแต่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่แพ้ยากไปแล้วครับในช่วงนี้กับทีมบิ๊กๆด้วยกันก็ต่อกรได้ดีขึ้นไม่แจกแต้มไม่เล่นกันแบบเอ่อเหมือนปีก่อนๆน่ะ ผลงานรวมซีซั่นที่แล้วใช้เวลา สี่สิบเก้า นัดถึงจะชนะ ยี่สิบ นัดซีซั่นนี้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบเจ็ด นัดเท่านั้นนี่คือสัญญาณที่ดีจริงๆเขาปล่อยผู้เล่นที่ไม่เหมาะสมกับทีมเขาออกไปหลายคนและซื้อตัวผู้เล่นที่ถูกต้องตรงจุดเขาบอกว่าตอนนี้แมนยูซื้อตัวอะไรมาก็ไม่รู้ปานกลางทั้งนั้นหลายๆคนยังไม่ดีพอสำหรับที่นี่เขามองว่าที่ต้องต้องการมากกว่าผู้เล่นที่ดีการเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ฟอร์มดีอย่างเดียวการต้านรับแรงกดดันมหาศาลนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องคำนึงมาดูผู้เล่นที่เขาจัดการกันครับอันโตนี่ยังต้องการเวลาอีกหน่อยใส่ผงนัวเข้าไปอีกนิดอีลิกเซนโคตรคุ้มค่าเพราะได้มาฟรีทำงานได้ยอดเยี่ยมกาเซมิโลที่บอกว่าขาลงแล้วยังเล่นได้ในคลาสระดับสูงลิซันโดมาติเนสเข้ามาพร้อมคำถามว่าไว้จริงดินี่บอลอังกฤษนะมันหนักนะตัวเล็กแค่นี้มาเป็นบ่อหรือเปล่าทั้งหมดนี้ทุกคนมีผลกับเกมครับเทนฮากเห็นปัญหาในสนามแล้วแก้มันทันทีปรับมันทันใจเขามองขาดว่าซานโชกำลังวิกฤตก็แนะนำให้ไปพักไปซุ่มซ้อมไปคุยกับตัวเองไปปรับสภาพจิตใจสมัยเขาสังเกตเห็นเรื่องสภาพจิตใจของผู้เล่นว่าความแข็งแกร่งของจิตใจก็ต่ำมากๆเขาก็เดินเรื่องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาปรับสภาพจิตใจกับผู้เล่นโดยตรงโดยจะเข้ามาช่วยปรับทั้งทัศนคติและความคิดเขาทำเพื่อสโมสรจริงๆไม่ได้ทำงานเพื่อเลียแข้งใครบางคนเขานำกุญแจสำคัญมาไขทุกปัญหาของทีมและมันทำให้ทีมกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีคือความมีวินัยเขาเข้ามาปะที่ผุจริงๆครับทำการบ้านมาละเอียดเข้าใจจิตวิญญาณสโมสรและเข้ามาเพื่อทำงานไม่ได้มากินเงินเดือนแพงๆเกมที่แพ้เละเทะกับเบรนท์ฟอร์ดเขาฟิลขาดสั่งนักเตะวิ่งกันในระยะทางที่น้อยกว่านักเตะเบรนท์ฟอร์ดในเกมนั้นและเขาเองก็ลงไปวิ่งด้วยเขาใช้ใจซื้อใจเพราะถือว่าต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในความพ่ายแพ้ด้วยกันเช่นนั้นค่อยๆปรับสภาพค่อยๆหลอมทุกคนเป็นหนึ่งเดียวสร้างกฎขึ้นมาให้ปฏิบัติร่วมกันอย่างเช่นมาสายจะหลุดจากทีมทันทีให้ทุกคนทานอาหารที่เชฟสโมสรทำไม่ให้ทุกคนกินแอลกอฮอล์ก่อนเกมตรวจสภาพร่างกายทุกคนอย่างละเอียดให้อยู่ในสภาพของนักกีฬาชั้นเลิศและหากมีอะไรอยากคุยก็มาคุยกับเขาไม่ใช่ให้ไปคุยกับเอเย่นหรือว่านักข่าวเขามีคำตอบให้กับทุกคำถามการรวมใจในห้องแต่งตัวสร้างมาตรฐานและผลักดันให้เกินมาตรฐานซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นหัวใจในปรัชญาการทำทีมของเขาครับเขากำลังสร้างสิ่งที่ขาดหายจากที่นี่ไปนานนั่นคือทัศนคติของแชมเปี้ยน ตอนนี้เขาปลุกปีศาจในตัวของแรชฟอร์ดขึ้นมาได้ เพราะแต่ก่อนนี้นั้นแรชฟอร์ดออกไปเป็นชาวประมงอยู่นาน เทนฮากเชื่อใจ เชื่อในศักยภาพ เชื่อในตัวของแรชฟอร์ดจากอดีตผู้เล่นที่คาดว่าจะก้าวข้ามคำว่าดาวรุ่งไม่ได้ เล่นงงๆ จนแฟนบอลเริ่มปลง มีแต่ทรงไม่มีประสิทธิภาพ แรชฟอร์ดยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ มีส่วนร่วมกับเกมและมีผลงานที่โอเคเลยครับ หลังๆมานี้ยิ่งเยอะ ยิ่งกลับมาจากบอลโลก ยิ่งเหมือนถูกโฉลกกับบอลของเทนฮากมากขึ้น เขาเล่นได้รวดเร็ว มีพิษสงมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดทุกรายการ ยิงไป สิบห้า ประตู กับแอสซิสต์อีก หก ครั้ง ยิง หก เกมติดต่อกัน และยิง เจ็ด ประตูจาก หก นัดหลังสุด ทำประตูที่โอลด์แทฟฟอร์ด แปด เกมติดต่อกันแบบโคตรร้อนเลยครับ ตอนนี้เขาผลักดันการ์นาโชปล่อยลงไปเก็บเวลเรื่อยๆ จากเด็กที่ไม่มีใครรู้จักในตอนแรก กลายเป็นตัวทีเด็ด ลงมาทีไรเผ็ดเมื่อนั้น คล่อง ไว เร้าใจเกินรุ่น ห้าวหาญ กล้าเล่น กล้าลุย มีอนาคต เขา drop แม็กควายไม่ดันทุลังเอาลง ไม่ว่าจะค่าตัวขนาดไหนก็ตาม พอประเมินแล้วไม่ไหวจริงๆ ก็ให้ไปพักก่อน เดี๋ยวความมั่นใจอะไรต่อมีอะไรกลับมา แล้วค่อยให้ลงเล่น ช่วงที่มาร์ติเนสยังไม่กลับมาจากการฉลองแชมป์โลกกับอาร์เจนตินา เขาลองให้ลุคชอลองเล่นเซนเตอร์ มันก็เหมือนกับการปลดล็อกอะไรใหม่ๆในตัวของชอ เพราะชอกลับเล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีเกินคาดครับ เทนฮากก็ยังออกปากชม อย่าเพิ่งฝันถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ครับ มันยากเหลือเกินที่แมนยูไนเต็ดจะทะลุพรวดขึ้นมารวดเดียว แต่ทรงบอลแบบนี้ย่อมทำให้แฟนแมนยูไนเต็ดครึ้มอกครึ้มใจ เพราะตอนนี้แมนยูไนเต็ดมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนขึ้น และถ้ามีทรงบอลแบบนี้เรื่อยๆ ครีเอเตอร์สายปั่นต้องทำงานกันหนักหน่อย เพราะต้องหาเรื่องใหม่ๆมาล้อ แมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่มากด้วยปัญหา มีการบริหารที่ซับซ้อน มีอะไรที่อยู่ใต้พรมเยอะแยะมากมาย ที่ไม่ว่าใครก็สางไม่ออกครับ บอลโลกจบไปผลงานทีมกลับมาดีขึ้น ทั้งที่โปรแกรมนั้นแน่นเอียด ซีซั่นนี้แชมป์บอลถ้วยสักถ้วย หรือดันทีมไปติด top four ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละครับ สำหรับปีแรกที่รับหัวโขนคุมทีม เทนฮากยอมรับว่ากำลังเดินตามรอยวิถีการทำงานของเซอร์อเล็ก เขากำลังสร้างทีมที่คล้ายกันกับทีมที่ยอดเยี่ยมทีมนั้น ความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความเป็นทีมที่มีสปิริต ซึ่งทีมแบบนี้แหละที่ไม่สามารถเอาชนะได้ง่ายๆ ทุกการตัดสินใจในไอเดียใหม่ๆ ที่กล้าคิดกล้าเปลี่ยนแปลงย่อมมีคนค้านครับ พอมันได้ผลแล้วจากค้านก็จะเป็นการคล้อยตาม แฟนบอลยิ้มกลิ่มกันไปเลย แต่พอกางโปรแกรมดูนัดต่อไป ไอ้หยาแมนซิตี้อะโอ้ย เมื่อกี้แวะไปดูในเม้นต์เอาแล้วครับ แฟนๆแมนยูกลัวที่ไหนล่ะครับ พิมพ์เจิมกันเพียบเลย ซิตี้ก็ซิตี้เถอะวะ อยากเจอเพื่อน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ